วัสดีครับน้องๆ พี่บอย CES นะครับ คลิปนี้นะครับพี่จะพาน้องนะครับไปรู้จักกับเว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษานะครับ หรือเว็บไซต์ ces.wu.ac.th นั่นเองนะครับ
สำหรับการเข้าใช้งานระบบศูนย์บริการการศึกษา อันดับแรกให้น้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ces.wu.ac.th หลังจากนั้นน้องจะเจอกับหน้าเว็บของศูนย์บริการการศึกษา ให้น้องคลิกไปที่ระบบทะเบียน หลังจากนั้นน้องจะเจอกับหน้าข่าวประกาศ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน เช่นระยะเวลาในการชำระค่าธรรมเนียม ข้อมูลรายวิชาที่เปิดสอน การเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆควรติดตามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวสำคัญๆที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน ส่วนด้านซ้ายจะเป็นแถวเมนูต่างๆ ให้น้องคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยครับ ให้น้องล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยรหัสนักศึกษาและรหัสผ่าน ซึ่งครั้งแรกที่น้องเข้าระบบ รหัสผ่านจะเป็นเลข 5 ตัวหลังของบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วน้องจะเห็นหน้าต่างนี้ หลังจากนั้นน้องจะเจอกับหน้าข่าวประกาศ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นแถวเมนูต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะใช้เมนูไหนเพื่อทำอะไรบ้าง อันดับแรกสำหรับน้องปี 1 เมื่อเข้าระบบแล้ว น้องต้องเปลี่ยนรหัสผ่าน เพราะตอนนี้ทุกคนรู้ว่าเลข 5 ตัวหลังของบัตรประจำตัวประชาชนคือรหัสผ่าน ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ใครแอบอ้าง เพิ่มถอนรายวิชาของเรา หรือแอบอ้างเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้งาน น้องต้องเปลี่ยนรหัสผ่าน โดยไปที่เมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน แนะนำว่าน้องควรเปลี่ยนรหัสโดยใช้ตัวอักษรและตัวเลขผสมกัน จะทำให้คนอื่นคาดเดารหัสผ่านของเราได้ยาก หลังจากนั้นสิ่งที่น้องปี 1 จะต้องทำคือการตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลส่วนตัว โดยไปที่เมนูระเบียนประวัติ หากพบข้อผิดพลาดจะต้องดำเนินการแก้ไข เพราะจะส่งผลต่อความถูกต้องในการออกเอกสารสำคัญ เช่นใบปริญญาบัตรหรือใบแสดงผลการเรียน อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือน้องจะต้องตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ ว่าถูกต้องและเป็นเบอร์ล่าสุดที่ใช้งานจริง ไม่เช่นนั้นน้องๆจะไม่สามารถเพิ่มถอนรายวิชาได้ในภายหลัง ทั้งนี้การแก้ไขข้อผิดพลาดในระเบียนประวัติ น้องๆสามารถดำเนินการแก้ไขด้วยตนเองภายใน 2 สัปดาห์แรก หลังจากเปิดภาคการศึกษาเท่านั้น หลังจากนั้นจะต้องให้เจ้าหน้าที่สบส.เป็นผู้ดำเนินการให้ สำหรับน้องปี 1 ในภาคการศึกษาแรก ศูนย์บริการการศึกษาได้ทำการลงทะเบียนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องๆสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เมนูผลการลงทะเบียน เพื่อดูรายละเอียดวิชาทั้งหมดที่น้องได้ลงทะเบียนไปในภาคการศึกษานั้น และน้องสามารถพิมพ์ใบชำระค่าธรรมเนียม และใบเสร็จการชำระเงินได้จากเมนูนี้ แต่ภาคการศึกษาที่ 2 เป็นต้นไปจนจบการศึกษา น้องๆจะต้องลงทะเบียนด้วยตนเอง โดยระบบจะเปิดให้น้องลงทะเบียนในช่วงสัปดาห์ที่ 11 ของภาคการศึกษานั้นๆ และเมื่อน้องชำระค่าธรรมเนียมเสร็จแล้ว แนะนำให้น้องมาตรวจสอบในเมนูภาระค่าใช้จ่ายทุน ในเมนูนี้จะแสดงภาระค่าใช้จ่ายของน้องที่ค้างชำระ โดยภาระค่าใช้จ่ายมีค่าเท่ากับ 0 บาท หลังจากที่น้องชำระค่าธรรมเนียมแล้วประมาณ 3 วันทำการ เมื่อน้องลงทะเบียนและชำระค่าธรรมเนียมเสร็จแล้ว หากน้องต้องการที่จะตรวจสอบตารางเรียนของน้องว่าเป็นยังไง น้องก็สามารถเลือกที่เมนูตารางเรียนได้เลย น้องก็จะได้ทราบว่าน้องมีเรียนวันไหนบ้าง วิชาอะไร และห้องไหนได้จากเมนูนี้ ตรวจสอบตารางเรียนแล้ว คราวนี้เรามาลองตรวจสอบตารางสอบกันบ้าง ให้น้องๆคลิกที่เมนูตารางสอบ น้องจะเห็นรายละเอียดของการสอบรายวิชาทั้งหมดที่น้องลงทะเบียนเรียนไว้ เช่น ชื่อรหัสวิชา วันเวลา ห้องสอบ และที่นั่งสอบ หลังจากที่น้องเรียนไปสักพัก น้องๆหลายคนอาจจะมีคำถาม อยากรู้ว่าเทอมนี้ได้ GPA เท่าไหร่ ให้น้องไปที่เมนูคำนวณ GPA เพื่อคำนวณ GPA จากการประมาณการของตัวน้องๆเอง ซึ่ง GPA ที่คำนวณได้จะทำให้น้องๆสามารถที่จะวางแผนการเรียนที่เหลือในเทอมนั้นๆ ว่าจะพยายามมากน้อยเท่าไหร่ถึงจะได้ GPA ตามที่ต้องการ ในระหว่างการเรียนก็จะมีการทดสอบวัดความรู้ในด้านต่างๆ อย่างเช่นการสอบวัดความรู้ด้านภาษาอังกฤษ เมื่อสอบเสร็จแล้วน้องอยากดูผลคะแนน ก็เข้ามาดูได้ที่เมนูผลการสอบคะแนน เพื่อที่จะดูคะแนนที่เราทำข้อสอบไปนะครับ ต่อไปเมื่อน้องเรียนจบไป1ภาคการศึกษา น้องๆก็คงอยากจะทราบผลการเรียนของน้องเองว่าเป็นยังไงบ้าง น้องก็สามารถไปดูได้ที่เมนูผลการศึกษาได้เลย เพื่อที่จะได้ทราบว่าเทอมนี้ได้ A กี่ตัว B กี่ตัว และ GPA ได้เท่าไหร่ ดูได้จากเมนูนี้นะครับ และหากน้องต้องการทราบว่าน้องเรียนไปกี่วิชา กี่หน่วยกิต และยังเหลืออีกกี่วิชา กี่หน่วยกิต ที่ต้องลงเพิ่มเพื่อที่จะให้จบการศึกษา ให้น้องคลิกที่เมนูตรวจสอบจบ แล้วให้คลิกเลือกแสดงรายละเอียดแบบที่ 2 ทั้งหลักสูตร น้องๆจะเห็นโครงสร้างหลักสูตรทั้งหมดที่ต้องเรียน โดยจะแบ่งกลุ่มเป็นวิชาต่างๆ เช่น กลุ่มวิชาภาษาไทย กลุ่มวิชาภาษาอังกฤษ จุดสังเกตสำคัญให้น้องๆดูที่ช่องผ่านกับไม่ผ่าน หากมีเครื่องหมายถูกที่ไม่ผ่าน แสดงว่าน้องยังเก็บหน่วยกิตไม่ครบ ดังนั้นสิ่งที่น้องต้องทำคือต้องลงทะเบียนรายวิชา เพื่อเรียนให้ได้หน่วยกิตต่ำสุดตามที่หลักสูตรกำหนดไว้ ในระหว่างการเรียนนั้น บางครั้งน้องๆอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องขอใบรับรอง ขอเปลี่ยนกลุ่มรายวิชา ขอย้ายหลักสูตร ขอสำเร็จการศึกษา หรือขอใช้บริการจากศูนย์บริการการศึกษาในเรื่องอื่นๆ ให้น้องคลิกที่เมนูคำร้องออนไลน์ น้องก็จะเห็นรายการคำร้องพร้อมรายละเอียด ตรงนี้ให้น้องคลิกเลือกคำร้องที่ต้องการ แล้วกรอกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอรับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ แต่หากน้องเข้าเมนูคำร้องออนไลน์ แล้วหาคำร้องที่ต้องการไม่เจอ น้องไม่ต้องตกใจนะครับ ให้น้องไปที่เมนูแบบฟอร์มคำร้อง เพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มตามที่ต้องการ แล้วกรอกข้อมูลลงไปในแบบฟอร์ม หลังจากนั้นให้นำมาส่งที่หน้าเคาน์เตอร์ของศูนย์บริการการศึกษา เพื่อดำเนินการต่อไป แต่ทั้งนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการ พี่ขอแนะนำให้น้องๆจองคิวเข้ารับบริการมาก่อน โดยไปที่เมนูจองคิวเพื่อรับบริการ กรอกรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อนัดหมายเจ้าหน้าที่ เท่านี้ก็จะทำให้น้องๆได้รับบริการอย่างรวดเร็วไม่เสียเวลาคอย
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการทำงานของระบบของเว็บไซต์ศูนย์บริการการศึกษานะครับหรือเว็บไซต์ ces.wu.ac.th นั่นเองนะครับน้องๆนะครับสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลและก็เข้าไปใช้งานได้นะครับหลังจากที่น้องได้รับรหัสนักศึกษาจากศูนย์บริการการศึกษาแล้วนั่นเอง หากน้องๆนะครับมีข้อสงสัยในการใช้ระบบนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับยังเพจ Facebook นะครับศูนย์บริการการศึกษาม.วลัยลักษณ์นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ